Everyone, today we are going to make camp food. Camp food, it, this is one of course in scouting. Okay, let's see about the ingredients. First, um, we call lettuce and coriander, then, tofu and this is um, canola, yeah, and then tomato, carrot, and ลองบีบแล้วไก่และนี่คือไก่กับเผ็ดและนี่คือลาบน้ำตกซีซันนิ่งอ่ามิกซ์แล้วนี่คือบะหมี่ชูกาอ่ามิลค์อ่าหญ้าหญ้า Uh, this is cat. We decide to make this in um, gradually with fresh milk. Yeah. This is a baby carrot. We make um spicy noodles uh. This is an instant noodle, and this is a light and lettuce, um, tomato and lamb, and the last one is. It. chicken and chim. and the last one is sauces yeah what's the subject uh, chicken. Chicken. Uh, chicken yeah Chim and sauces squid and uh, chicken y'all okay we decide to make five four okay first um, Noodle spicy. Um, when we're ready, we will mix, mix it together. Yeah. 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 And then chicken. In cheese, it's a noodle. Yeah. Jelly cap with milk. We will mix, mix it together. Okay, hey, next. Fourth is uh, chicken check. We we will uh, use this uh, with fire. With fire, then we have to check with uh, um, powder, la powder, yeah. And the last one is we call uh, kia soup with tofu and egg. Uh, we will. Bore this, yeah. We will bore this in one more yeah. And mix everybody with uh, everything with fire, yeah. And everything is perfect. Okay. uh thank you for watching, and we will make everything is perfect. Thank you. Bye. Bye. Hello, everybody. Today we are going to p r e s e n t about bonfire first. This is that star bonfire. Okay, star <c oughs> bonfire uh will give uh light, warm and stay long time. ใช่ค่ะสำหรับ star bonfire หรือว่าดาวกระจายนะคะก็จะให้ความร้อนเป็นเวลานานแล้วก็ให้แสงสว่างค่ะเหมาะกับการเดินทางเวลาไปที่ไหนไกลๆค่ะเขาจะ้ความแบบนี้กันค่ะ Second, this is a uh, Chris c o u d fire. ค่ะ คิสคอร์ดบนไฟล์รีฟวิ่งวอร์มแอนด์ไลท์ใช่ค่ะก็เช่นเดียวกันกับแบบที่หนึ่งค่ะก็จะให้แสงสว่างแล้วก็ความร้อนเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาจะนิยมแบบนั้นกันมากกว่าค่ะเแอน y to ี a k e right ใช่ค่ะง่ายต่อการทำค่ะโอเคที่ร์ดอีส์อิ i ช e ยเรียกว่าข้อหมู bonfire ใช่ค่ะอ่าดิสบนไฟล์ร์อ่าดีสอิฟทู Uh, protect pet from insect ใช่ค่ะข้าวหมูนะคะมาจากของประเทศไทยค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจะนิยมเลี้ยงสัตว์ไว้นะคะแล้วก็เวลาที่เรามีสัตว์เนี่ยเขาก็จะแบบก่อไฟเพื่อไล่แมลงให้กับสัตว์ค่ะ Yeah and next next is uh, mix bonfire ค uh, ่ะ This is bonfire made from between um, TP file and bon fire and ข้าวหมู bonfire ค่ะจะเป็นกานผสมภาษาระหว่างประจํมกับข้าวหมูค่ะ and next is a uh, uh, loft c a r b i n fire uh, in countryside in Thailand uh, usually made from fire a body ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นเรียกว่าเชิงตะกอนนะคะประเทศไทยแถวเอกภคที่เป็นแบบพุันดานนะคะใช่ค่ะชนบ,บทเขาจะนิยมทําแบบนี้กันนะคะในสมัยก่อนเพราะว่าเขาไม่มีชังตะกรเหมือนแบบในเมืองคะ่ะไม่มีการเผาเขาจะเผาบบนมีกันค่ะเพื่อการประหยัดแล้วก็มีให้สบมันเผาใหม่อะคะ่ะ and the last one is PP fire Uh, oh, we always use for scouting camp yes นี่ค่ะที่แบบว่าเรียกแบบเรียกว่าแบบประจมนะคะแบบนี้นะคะเขาก็จะนิยมทำในแคมป์กันค่ะแคมป์เสือของพวกเราเนี่ยแหละค่ะค่ะแต่ว่าจะนิยมไปทางของผสมมากกว่าค่ะเพราะว่าของผสมเนี่ยจะมีข้อกั้นนะคะค่ะปลอดภัยโอเคเรา We have to go right now uh, Thank you for watching me Bye bye, bye, bye. สอบการทำอาหารนะคะคานความรู้เบื้องต้นลูกเสือและเนนารีนั่นเองค่ะเรามาดูอาหารใ,ใกล้ดีกว่าเลยครับอันแรกนะครับ <c oughs> เป็นยำยำมาม,ม่านะครับอิสลามนะครับภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า spicy noodle s l u t นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีทั้ง ชิมนะฮะแล้วก็มีอ่าสควิตนะครับแล้วก็ซอสเสริมถึงอินทรีนุดโดลแล้วก็ลงไปได้วยผักแบบเชมิเชลแคลอรอทแล้วก็ลกเล็กทริสนะครับตามไปดูอาหารอันที่สองกันดีกว่าครับอาหารอันที่สองนะครับเรียกว่าอ่าชิคเก้นเชคนะครับหรือว่าไก่เขย่อนะครับก็จะเป็นไก่ทอดนะครับแล้วก็จะมีอ่าลองบีน แ uh, แล us, แล้ว Baby. Uh, ura, ล้วทวทนภาษาไทยนะคะถ้าเกิดสลดเพื่อนๆนะคะที่ไม่รู้ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไก่ะคะ่ะไก่วิ้งแซบค่ะที่แบบรสชาตินะคะแซบซีดไปถึงซวงค่ะแล้วก็จะมีไม่ใช่ไก่นะคะเรามีคุณประโยชน์นะคะมีผักด้วยค่ะค่ะแล้ว่อไปเลยค่ะ uh, next นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแกงเจืดนะคะภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า clear uh, soup with tofu and อ็กนะครับก็จะเป็น uh, แกงจืดนะครับที่จะมีไก่แล้วก็มีต้งหูนะครับแล้วก็มีผักต่างๆนะครับ ค่ะและขาดไม่ได้เลยนะคะคนเราค่ะกินของข้าวคนไทยต้องกินของหวานตบท้ายค่ะเรานะคะก็มีเฉกาก๊วยนมสดน,นะคะเรียกว่าอะไรนะคะเรียกว่า grass jelly with milk นะคะก็คือแบบเดยนกราปานี้คือน่ากินมากค่ะ10บเต็มสิบเลยค่ะทุกคน a n d the l a s t One นะครับเมนคอร์สของเรานะครับก็คือเป็นข้าวสวยนะครับหรือว่าเรียกว่า,า rice นะครับเรามาดูกันเลยก็ตกแต่งอย่างน่ารักนะครับ <k> ข้าวของเรานะคะ นอบเราหุงเองกันด้วยใช่ไหมใช่จากเตาที่เรานะคะได้สอบได้สอบการทําการก่อกองไฟนั่นเองเป็นไงคะข้าของเรานะคะน่ารับประทานสีขาวสดใสเราใช้ข้าวตาหอมมะลินะคะหรือ j a s m i n e r ร c e นั่นเองค่ะโอเ o d a y uh, The last one นะครับแบบเป็นเมนูแบบสุดยอดก็คือเป็นอ่าเกรฟนะครับหรือว่าเป็นองุ่นนะครับก็น่ากินมากเลยก็เสร็จเป็นที่รลร้อนแล้วนะครับวันนี้ กับพวกเรานะคะหมู่สิงโตนะคะก็คือวันนี้พวกเรานะคะได้แบบว่าเรียนวิชานี้เราได้ประสบการณ์อย่างมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ด็เร์ฉัตรชัยนะคะพัทประประพัศสอนเนาะประพัศสอนนะคะที่อบรมให้ความรู้กับเรานะคะจนเรานะคะได้มีได้การได้ทำอาหารแบบน่าตาื่น่าทานแบบนี้นนั่เองค่ะครับโอเคทุเ okay, ร right um, ีย e g o ก็ต้องก็เลยนั้นนะอ่ามแทนโฟร์วอตไม่ดีโอบายบาย